สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ รายงานผลการทดลอง เรื่องการไทเตรตหาจุดยุติของปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ค่ะ ซึ่งจะมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
1. นางสาวพลอยไพลิน จันทร์ส่องแสง 2. นางสาวสายฝน แก้วสวัสดิ์ 3. นางสาวพิมนิภา พิบูล 4. นางสาวพิกุลแก้ว จันทร์พุทธ 5. นางสาวจุลดารอดรัก 6. นางสาวณัฐฐาพร ศรีถาวร วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ ขวดรูปชมพู่3ใบ หลอดหยด ปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตร 1 ใบ บิวเรต ขาตั้งบิวเรต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.04 โมลาร์ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก ฟีนอฟทาลีน บีกเกอร์ขนาด 50 มิลลิลิตร 1 ใบ ลูกยางใหญ่ และกรวยแก้วค่ะ
วิธีการทดลอง
ขั้นตอนที่ 1 ปิเปตสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.02 โมลาร์ ปริมาตร 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในขวดรูปชมพู่ขนาด 100 มิลลิลิตร จำนวน 3 ใบ ขั้นตอนที่ 2 บรรจุสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.04 โมลาร์ในบิวเรต ขั้นตอนที่ 3 หยดอินดิเคเตอร์ 3 หยดในขวดรูปชมพู่แต่ละใบ ขั้นตอนที่ 4 ไทเตรตจำนวน 3 ครั้งและสังเกตการเปลี่ยนสี โดยการเปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีจากสีใสเป็นสีชมพู จากการทดลองนะคะ สามารถนำมาบันทึกเป็นตารางบันทึกผลการทดลอง และสามารถนำไปคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายไฮโดรคลอริก ดังภาพค่ะ อภิปรายผลการทดลอง เมื่อหยดฟีนอฟทาลีนลงในสารละลายไฮโดรคลอริก จะได้สารละลายใสไม่มีสี แต่เมื่อหยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป pH ของสารละลายไฮโดรคลอริกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และอินดิเคเตอร์จะค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นสีชมพูอ่อนถาวร ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของการทดลอง และจะได้ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายไฮโดรคลอริก